เฮ้ยตีเครื่องตีเครื่อง สร้างกันเสร็จแล้วรอแป๊บอืมเฮ้ยดูนั่นดิเออเอ้ยมึงกับพวกเราทิ้งกูไปมึงทำแบบนี้เข้ามาเลยน้องไอ้เจ๊แม่งมาเลยกูมาแม่งโดนกูแน่เออ มาเชี่ยแม่งหลบได้เอาโดนจีป้อมผู้ยิงแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี แม่งพัง โดนเล่นแน่ตุย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันดาวโอ้ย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 กูไม่ช่วยแล้วไอ้กระโปรงเอ้ยมึงนะมึงกับพวกเราไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยโอ้อา ไก่ที่แค่ เอ้ยแม่งเอ้ยไอ้สัตว์ไอ้ดอนั่นมันกล้าไอ้เหี้ยมึงกี้มึงพูดว่าไงนะฮะมึงอยากโดนกูต่อยตายใช่ไหมไอ้สัตว์กูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนกูทุบหัวแตกแน่รอบนี้ไอ้เหี้ยนี่แม่งกล้าพูดงี้ไอ้สัตว์มาเลย ไอ้เหี้ยแม่งโดนกูไอ้สัตว์ตีมาไอ้เหี้ยแม่งโดนโอ้ยเอ้ยกระหลบได้วิ่งหนีหลบได้จะทุบหลบได้เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ง เอ้ยจะเตะโอ้ยจะตีแม่ง ไม่ไงสะทุบต่อยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วว้าวไม่ไหวแล้วน้ำแจกอุ้ย